สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวฟูแฟมิลี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาทำกับข้าวกันอีกแล้วนะคะ แต่เป็นเมนูล้างตู้เย็นเลยแบบมีอะไรในตู้เย็นเราก็จะมาทำอย่างนั้นนะคะนี่ค่ะมี วุ้นเส้นหนึ่ง แล้วก็มีไข่เหลืออยู่4ลูกค่ะ4ฟองนะคะ แล้วก็ มีพริกจ้าเหลือแค่นี้จริงๆค่ะ แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ มีมะเขือเทศ แล้วก็นี่ มีผักกาดขาวค่ะ ผักคะน้าเราไม่มีเราก็ใส่เอ้ยไม่ใช่ ผักอะไรนะคะเขาเรียกอะ กะหล่ำปีไม่มีเราก็ใส่ ผักกาดขาวก็แล้วกันจ้า แล้วก็นี่ค่ะ แครอทค่ะ แล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็มีจุ้งค่ะ จุ้ง <laughs> มีกุ้งนะคะ มีกุ้งนิดหน่อยจ้า เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวดูว่าเราจะได้กี่เมนูค่ะวันนี้ ไปกันเลยจ้า เอาเมนูตามใจฉันค่ะวันนี้ ไม่ใช่ตามใจฉันสิ ตามที่ของที่มีในตู้เย็นจ้ะ ดูซิเราจะได้กี่เมนูวันนี้ เอาเท่าที่มีนะคะ เครื่องไม่ครบก็ไม่เป็นไร เพราะเราทำกินเองกันค่ะ ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ ใส่น้ำมันนิดนึง เมนูแรกเราก็จะทำ ผัดวุ้นเส้นจ้า วุ้นเส้นก็ ไม่มีสูตรนะคะ ตามใจค่ะ เคยทำยังไงก็จะทำอย่างนั้นนะคะ ไม่ต้องเอาไอ้นั่นนี่ใส่ก่อนไม่ได้ค่ะ เพราะเราทำยังไงเราก็จะทำอย่างนั้นค่ะ อันดับแรกนะจ๊ะ อุ้ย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  ใส่ไข่ก่อนเลย ใส่ไข่ก่อนเลย อันดับแรกเราก็ใส่ไข่นะจ๊ะ ใจร้อนค่ะ เราก็จะเกลี่ยเกลี่ยนิดหน่อยจ้า ให้ไข่มัน คนละสีเนาะ มันถึงจะสวย นี่จ้า เกลี่ยเกลี่ยค่ะ โอ้ย ไข่ไหม้แล้ว ไข่ไหม้ไข่ไหม้ โอ้ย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  หอมขนาดไข่อย่างเดียวก็หอมแล้วนะคะ วันนี้สงสัยอร่อยแน่เลย คิดว่า นี่เราได้ไข่แล้ว เดี๋ยวปิดไฟก่อนนะคะ เราก็ตักไข่มาเก็บไว้แล้วเดี๋ยว เราก็มาใส่น้ำมันนะคะ ทัพพีอะไรเขาเรียกตะหลิวไม่ล้างก็ไม่เป็นไรค่ะ เมื่อกี้นี่เจียวไข่ไปค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันนะจ๊ะ อ้าวลืมเปิดไฟ เปิดไฟ ใส่น้ำมันค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันเดือดแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปนะจ๊ะ ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ อันนี้ตามใจตัวเองนะคะ ว่าจะผัดอะไรก่อนอย่างเงี้ยค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะคะทุกคน ได้แล้วเราก็ใส่หัวไชเท้าไปก่อนเลย นี่ ใส่หัวไชเท้า ตามด้วยผักนะคะผักกาดค่ะ ไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็นี่ค่ะมะเขือเทศนะจ๊ะ ใส่ไปเลย ก็ใส่วุ้นเส้นลงไป <laughs> ผักยังไม่เหี่ยวเลย ใส่วุ้นเส้นลงไปแล้วนะคะ แล้วก็อะไรนะเขาเรียกไอ้นี้นิดหน่อยนะ เนี่ย โอ้ซีอิ๊วก็หมด ใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อยจ้า เหลือเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นนะเนาะ หมดจริงๆเลยค่ะ วันนี้หมดทุกอย่าง ซีอิ๊วดำก็หมด น่าสงสารตัวเองจังเลย ซีอิ๊วดำก็หมด ก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดหน่อย น้ำตาลก็ไม่มีวันนี้หมด ใส่แค่นี้แหละ เท่าที่มีแล้วกัน ผงชูรส ใส่ลงไปนิดหน่อย น้ำตาลไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ก็ผัดผัดจ้า อุ้ยหอมเหมือนกันนะเนี่ย หอมมากเลย นี่ค่ะ เป็นผัดวุ้นเส้นแล้วนะ สีอาจจะซีดไปหน่อยนึง เดี๋ยวขอชิมดูหน่อยนะ ชิมดูก่อน ชิมดูก่อน โอ้ย อร่อยแล้ว ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง อร่อยแล้ว อร่อยแล้ว นี่ผัดวุ้นเส้นนะคะ แล้วเราก็เอาไข่ที่เราเจียวไว้นะคะ มาใส่โปะเลยค่ะ นี่ เป็นผัดวุ้นเส้นแล้วจ้า โอ้ น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย นี่ผัดวุ้นเส้น ของที่มีอยู่ในตู้เย็นนะคะ มีนิด มีอะไรเราก็ใส่ใส่ลงไป เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันก่อนนะคะ เสร็จแล้วจ้า นี่เมนูตามมีตามเกิดนะ เรามาตักใส่จานกันนะจ๊ะ นี่ น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย เครื่องอาจจะไม่ครบนะคะทุกคนแต่ก็อร่อยจ้า นี่ค่ะ ผัดวุ้นเส้นค่ะ ผัดวุ้นเส้น จ้า ได้จานเบอเริ่มเลยอ่ะ ผัดวุ้นเส้นจ้า นี่ค่ะเนี่ย จ้าผัดวุ้นเส้นนะคะ เมนูตามมีตามเกิดค่ะ <laughs> เมนูตามที่มีในตู้เย็นนะคะ นี่ได้ผัดวุ้นเส้นแล้วค่ะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกัน เดี๋ยวเราทำอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาทำเมนู กุ้งผัดพริกกระเทียมค่ะ เพราะว่ากะเพราไม่มีก็เอาพริกกระเทียมแล้วกันเนาะ มีเท่านี้ มีเท่านี้ก็ทำเท่านี้ค่ะ <laughs> เพราะว่าในตู้เย็นหมดแล้วจ้าไม่เหลืออะไรเลย ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงจ้า ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะกระทะไม่แห้ง แตกปุ๊บปะปุ๊บปะ กุ้งผัดพริกกระเทียมนะคะ เพราะว่า ไม่มีใบกะเพราเราก็ผัดเฉพาะกระเทียม ใส่พริกกระเทียมลงไปนะคะทุกคน หอม ขนาดพริกกับกระเทียมก็หอมแล้วอ่ะโอ้โหฝีมือ น่าจะอร่อยเนาะ รอแป๊บรอแป๊บ หอมฉุยเลยอ่ะ เดี๋ยวให้กระเทียมกรอบๆสักหน่อยเดี๋ยวเราก็เอากุ้งลงไปจ้ะ กุ้งผัดกระเทียมพริกค่ะ ตอนแรก คิดว่าจะ ผัดอะไรนะ กุ้งผัดกะเพรากะเพรากุ้งอะไรอย่างเงี้ย แต่บังเอิญว่ากะเพราไม่มี หมดตู้เย็นแล้วมีแค่นี้นะใส่กุ้งไปเลยจ้า ฉุนมากเลย ใส่น้ำสักหน่อย ฉุนมากเลย โอ้กุ้งก็ไม่ได้เอาหัวออกด้วย มันกุ้งเต็มเลย เอาอย่างนี้นะคะ ก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็หมด บ้านนี้ไม่มีอะไรเหลือค่ะ นี่ค่ะ เครื่องปรุง แล้วก็ นี่ค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำตาลหมดจ้า ก็ใส่แค่นี้พอ ง่ายมาก ปอกกล้วยเข้าปากก็ยังยากกว่าเลยจ้า เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว <laughs> ด้วยความรวดเร็วมากเลย <laughs> ด้วยความรวดเร็วมากเลยเนี่ย โอ้โห เมนูไม่ต้องคิดมาก กุ้งก็ไม่ต้องให้สุกมากนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า ใส่แค่นี้แหละ เพราะมันไม่มีอะไรจะใส่แล้วจ้า แค่นี้เนาะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันนะคะทุกคน โอ้โห นี่ค่ะ โอ้โห จ้า นี่ค่ะ กุ้งผัดกระเทียมกับพริกค่ะ ค่ะ โอ้ นี่ค่ะ โอ้ย น่ากินอ่ะ สีสันสดใส เพราะว่าไม่ได้เอาหัวกุ้งออก จ้า โอ้โห น่ากินมากเลยอ่ะ ได้ค่ะ สองเมนูจ้าวันนี้ น่ากินมากเลย นี่ค่ะ และอีก
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของช่องหัวฟูแฟมิลี่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหัวฟูแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคน บ๊ายบายจ้า